วัตถุประสงค์ของห้องสมุดโรงเรียน วัตถุประสงค์ของห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดโรงเรียนมี2ระดับคือ ห้องสมุดโรงเรียนประถมศึกษา และห้องสมุดโรงเรียนมัธยมศึกษา วัตถุประสงค์ของห้องสมุดโรงเรียนโดยทั่วๆไปมีดังนี้ 1. สนับสนุนให้นักเรียนรักการอ่านหนังสือ 2. ฝึกฝนให้นักเรียนรู้จักค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเอง 3. ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆรอบตัวอย่างกว้างขวาง 4. หัดให้นักเรียนรู้จักใช้และระวังรักษาหนังสือและสิ่งอื่นๆในห้องสมุด 5. ช่วยให้นักเรียนมีความสนใจในเรื่องสำคัญต่างๆอย่างกว้างขวาง 6. เพื่อให้นักเรียนรู้จักรักความสวยงามและความเป็นระเบียบ 7. เพื่อส่งเสริมการเรียนของนักเรียนและการสอนของครู โดยจัดหามาซึ่งหนังสือและโสตทัศนวัสดุต่างๆ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และหลักสูตรของโรงเรียน ห้องสมุดโรงเรียนจะต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์และหลักสูตรของโรงเรียน และการดำเนินการให้สอดคล้องกัน เพื่อให้โรงเรียนได้บรรลุถึงความมุ่งหมายที่วางไว้ ห้องสมุดไม่ใช่ที่เก็บหนังสือเท่านั้น หากจะต้องให้บริการส่งเสริมการศึกษาตามแนวของโรงเรียนด้วย ประเภทหนังสือของห้องสมุดโรงเรียน ประเภทหนังสือของห้องสมุดโรงเรียน เพื่อให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ของโรงเรียน ห้องสมุดโรงเรียนควรมีหนังสือ 7 ประเภทดังนี้ 1. หนังสือในทางวิชาความรู้ต่างๆ คือหนังสือสำหรับใช้ในการเรียนการสอน ตามหลักสูตรวิชาต่างๆ แบ่งออกเป็น2ประเภท 1. หนังสือแบบเรียน คือแบบเรียนที่เป็นของกระทรวงศึกษาธิการ หรือบริษัทเอกชนที่จัดพิมพ์ขึ้นและได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้ใช้ในโรงเรียน 2. หนังสืออ่านประกอบการเรียน เป็นหนังสืออีกประเภทหนึ่ง ที่ห้องสมุดโรงเรียนควรมีไว้ หนังสืออ่านประกอบการเรียน เป็นหนังสือซึ่งจะช่วยขยายความรู้ของนักเรียนในเรื่องนั้นๆให้กว้างออกไปอีก 2. หนังสืออ้างอิง คือหนังสือซึ่งให้ข้อเท็จจริงต่างๆ และความรู้ต่างๆ มีวิธีเขียนและเรียงลำดับเรื่องให้ผู้ใช้สามารถค้นหาเรื่องราวต่างๆ ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว ได้แก่ พจนานุกรม ซึ่งให้คำแปล บอกความหมาย วิธีสะกดคำต่างๆ และสารานุกรม หนังสือ ความรู้ทั่วไป 3. หนังสือวรรณคดีจะทำให้นักเรียนมีรสนิยมในหนังสือที่ดีขึ้นตั้งแต่แรกเริ่ม เป็นของจำเป็นสำหรับห้องสมุดโรงเรียน นักเรียนจะมีโอกาสคุ้นเคยกับหนังสือที่มีคุณภาพสูง และรู้จักคุณค่าของหนังสือนั้น หนังสือวรรณคดีมักมีศัพท์มาก ควรเลือกเรื่องที่มีผู้เขียนเรื่องย่อเป็นร้อยแก้ว และเลือกฉบับที่ใช้สำนวนภาษาที่ดีไว้ 4. หนังสือซึ่งช่วยให้รู้จักคิดและรู้จักประพฤติตน คือหนังสือที่จะช่วยให้นักเรียนปรับปรุงแนวความคิดและบุคลิกลักษณะของตนเอง หนังสือที่แนะนำเรื่องกิริยามารยาท การประพฤติสิ่งที่ควรมิควร การแก้ปัญหานิสัยที่ไม่ดี เป็นต้น 5. หนังสือที่นำแนวทางให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห้องสมุดโรงเรียนควรจัดหาหนังสือเกี่ยวกับงานอดิเรก เช่น การปลูกดอกไม้ การประดิษฐ์ของเล่น หนังสือเหล่านี้จะชี้ช่องทางให้นักเรียน ทราบว่ามีอะไรที่น่าทำน่าสนใจบ้าง นักเรียนก็จะได้ใช้เวลาว่างไปในทางที่เกิดประโยชน์ 6. หนังสือที่ให้ความเพลิดเพลิน เช่น หนังสือนิทานต่างๆ นวนิยาย หนังสือท่องเที่ยว ห้องสมุดโรงเรียนจำเป็นต้องมีหนังสือเหล่านี้ไว้ เพื่อเป็นเครื่องจูงใจให้นักเรียนอยากอ่านหนังสือ ช่วยในการอ่านของนักเรียนที่เริ่มฝึกอ่านอีกด้วย 7. หนังสือสำหรับครู คือหนังสือที่จะช่วยครูในการสอนตามหลักสูตร เช่น หนังสือเกี่ยวกับความรู้ในวิชาต่างๆ ห้องสมุดโรงเรียนจะต้องมีสิ่งพิมพ์อย่างอื่น เช่น วารสารทางการศึกษาสำหรับครู วารสารสำหรับเด็ก อนุสาร และหนังสือพิมพ์ข่าวประจำวัน โสตทัศนวัสดุอื่นๆ ควรหามาไว้คือ ภาพต่างๆ แผนที่ ลูกโลก แผนผัง แผนภูมิต่างๆ เป็นต้น